โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องก่อนครับ ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวส่งแบบเครื่อง เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ เป็นอัตราส่วนผสมของแต่ละหม้อแต่ละสูตร พลาสติกต่างๆ พวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ ที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ กระดาษหุ้มอะคริลิกด้านหลังแกะก่อนใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้น จะทำให้แกะออกค่อนข้างยากครับ มาดูการทำงานมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้ 2 ระบบ ไฟบ้าน สายสีดำเส้นนี้เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ อีกฝั่งหนึ่งก็ไปคีบที่แบตเตอรี่ใช้แบต 12 โวลต์ แดงบวกดำลบห้ามสลับขั้วเด็ดขาดนะครับ สำหรับการทำงานด้วยแบตเตอรี่ถ้าสลับขั้วช็อตทันที เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไฟบ้านหรือแบตเตอรี่เนาะ สวิตช์จะเป็น 3 step แบบนี้ ตรงกลางคือปิด โยกมาขวามือ 220 โวลต์ตัวนี้เป็นระบบไฟบ้านครับ mark การกวนรอบที่เหมาะสมจุดสีแดงหมุนไม้ตรงกัน มอเตอร์ปรับกวนเร็วได้นะครับ ตรงกลางคือปิด โยกมาซ้ายมือตัวนี้ทำงานได้ระบบแบตเตอรี่ครับ การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออกแยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดา ตัวชุดมอเตอร์ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟห้ามล้างน้ำ ตัวชุดมอเตอร์ทางร้านรับประกันให้1ปีครับ มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วเนี่ย ทางเครื่องยกล้างน้ำได้เลยครับ เครื่องหม้อถอดออกมาก็จะล้างแบบนี้ หม้อใช้ฝอยเหล็กขัดได้ครับ ในส่วนของหม้อสแตนเลสแล้วก็หัวแก๊สสแตนเลสนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอครับ มาดูในส่วนของหัวเตาแก๊ส หัวเตาแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้น แรงดันสูงหัวเร่งห้ามใช้เด็ดขาดนะครับ แล้วก็ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดครับ เห็นไหมว่าเวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ ก่อนใช้งานปรับให้สุดแบบนี้ การทำงานคือกดแล้วก็บิด เปลวไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าครับ มาดูกรณีถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุด จะเป็นเปลวไฟลอยๆเลยเห็นไหมครับ เป็นสีส้มลอยๆ ปรับให้สุดแบบนี้ เราค่อยใช้งานนะครับ ความแรงไฟในการใช้ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ แล้วก็ไฟตรงกลางไม่ออกนะครับ ออกเฉพาะวงนอก ไม่ต้องตกใจ อันนี้ทางร้านเซตไว้ครับ จำให้ขึ้นใจสำหรับการทำป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ แต่ถ้าไฟอ่อนไหม้ครับ โอเคครับ